สามยกนะครับ บอย เอานวมประจำมาส่งเร็ว มารับค่าตัว ยกที่ 1 ของมวยคาดเชือกคู่ที่ 5 จอซา ฝ่ายแดง ไอ้ไปน้ำเงิน เกงสีดำ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย มา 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 เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ยัง ยัง ยัง เอ้ย นะว่าทะลึ่ง ดูว่าทะลึ่ง นี่แน่ ทะลึ่งบ่ ทะลึ่งบ่ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว ทีมา เฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย รับตังค์บอยก่อน รับตังค์ ไอ้บอยรับสตังค์ เอ้ย มันนี่แหละ โดนแล้วเว้ย เฮ้ย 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 เออ โดนครับ เออ เออ อะไร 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 เอาวะ โทรไปละ โทร เอาวะ ฮะ มาละ โอ้ โอ้ โดนหมัด เออ เอาชนะไป อ้าว ขอโทษกันนะ ขอโทษ เออ ขอโทษ พอแล้ว เฮ้ย เออ ขอโทษครับ ขอโทษ หาบ่ได้ตั้งใจต่อยคิงว่ะ แต่หาต่อยคิง โอเค เออ กันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ยังอยู่ ไอ้คิงนี่ไปหอมแก้มบ่เฮ้ย เออ โอเค โอเค ลงมา